พี่น้องปลาคอใหญ่ มามาพี่น้องจวดกันผัก สบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็ มากินปลาคอพี่น้องปลาคอใหญ่เนาะนี่
เขาลังปุ๋ย
หืม
ปลาคอเผาเผาปลาคอพี่น้องปลาคอใหญ่ มามาพี่น้องจวดกันผักซ้ำนี่ สั่งเป็นหยัง อ๋อ ลงมือเลยโอ้อย่างไรเนาะ
อืมเขา
เขาเรื่อง
เขาวู
มองของแท้นี่บ่อยากกินบ่โอ้ หอมเลย
เป็นปัวมันกอง มันเป็นภาษา ขาเบิดเกือบ
เป็นน้ำจางฮะ
เป็นหยัง
คอยผูกขวย
ไผ่ปลูกไว้ จับแจว
มันดีคนเดียว
มาแข้ง มาแข้งคมมาแข้งพ่วง เอ้า เอา แน่มาหน้าเขากอง
ไปพริกไหม
เขาไม่ยอมเลิกไป
ก็
เออ ขี่งามเอาความมอง
ป้าไหมเด้
อยากก็อยากกินขี่ ขี้ทู
กองแสบ
ปลา
ปลาคังไปเฮิง
มีกองแสบ
มันจะเป็นจัง
ของหมักนะ
พริกหรือเปล่า
อะไรมัน
อืม
เป็นไงมันไปบี
เขามาตัวใหญ่
อืม
เมียปีนเขาไปถูกคือว่าเมียปีนกันเลย
สีเนื้อปลาคอ สีปลาช่อน มันตัวหน่อยพยากกินจีนก่อนแต่ว่า สีล้วนๆไม่พยากหยิบ
แล้วคันเขากินมันก็จะกันละเดินหาผู้แพ้ไหม
ไปใหม่เด้อ
มองชายกินกระดูกแล้วนะ มันไปตัวหนึ่งตัวใหญ่ก็ได้ มันตัวเนาะ กินชิ้นมันหวน ก็สิคักเว้ย เนาะ เห็ดแจ่วหวาน เฮ้ย หอนกันนะด้วย เบิดสามตัวแล้วมัน สามคน
ว่ากันยังไปกระโปง เก็บกะจุกกินไปเลย
อืม เนื้อกัน ปลาสันปลาซอน โอ้ให้กระดูกเนาะ บริให้มาเลยเนาะ
จะไม่จะกินมาอืม
อ๋อ
อืม
หอนกันนะด้วย
มือเด็กมันจกอ่า
พี่ซี โอ้อีกเนาะโอ้ หอมรบ ซีนปลาคอไปเนาะ เอามา กินข้าวแรงไปเนาะกินข้าวแรงเนาะ
กินกันกินจะที่ในจังบอก
กินข้าวแรง กินข้าวเบาบ่ได้แต่กินแรงๆ อืม แจ่วบุพอ คลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะกินปลากันไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง